โอ้ย สวัสดีฮะ PinkyChiwawa นะคะรู้สึกว่าเพจใหม่นี้ระบบเสียงจะสะเทือนเลือนลั่นมาก ขนาดปรับไปตรงกลางแล้วเสียงแบบว่าโอ้ยหูแตก แต่เนี่ยดิฉันชอบค่ะ อย่าขอบอกชอบ คือจะคลิปนี้สักคะจะเป็นคลิปภาค2หรือว่าคลิป ที่จะมาบอกว่าเพจใหม่นั้น มีหน้าตาของ interface ในหน้าเข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง เพราะว่าสำหรับ newbie มือใหม่อีกเช่นกันอะไรก็เน้นมือใหม่ก็คนที่รู้แล้วก็รู้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะสำหรับมือใหม่บางครั้งเขาก็จะไม่ทราบนั่นเอง ก่อนอื่นแรกเลยก็คือ อันที่ยังเหมือนเดิมนะก็คือโปรไฟล์นะคะโปรไฟล์ของเราประจำตัวเราเนี่ยคือเลเวลที่1ถึงเลเวลที่40นั่นเอง คือยังอยู่ที่นี่ที่เดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยน Play กดไปเล่น เวลาเราจะเล่นนะคะไปกดไปเล่นยังอยู่ที่เดิม แล้วก็จะเลือกอะไรเลือกตรงไหนอยู่ที่เดิมนะคะ ตอนนี้มันดาวน์โหลดขึ้นมาละ นะ แล้วก็ โหมดสำหรับคน คือโหมด practice อันนี้เล่นกับบอทนะคะ5คนเล่นกับบอทอันนี้เล่นกับคนสู้กับคน อันนี้เป็น ranked นะคะสำหรับคนที่มีเลเวลประจำตัว 30 เลเวลขึ้นไปแล้ว แล้วก็มีประจำมี ฮีโร่ที่อยู่ในกระเป๋าของตัวเอง อยู่ในมือของตัวเองเนี่ยมากกว่า 10 ตัว คือไม่ต่ำกว่า 10 ตัว 10 ตัวนั่นเอง ไม่รวมฮีโร่ฟรีนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เหมือนเดิม แล้วก็ shop หน้าตาเหมือนเดิมนะคะ ก็มีฮีโร่ แล้วก็มี skin ซึ่งนี่ฉันเพิ่งซื้อไปแบบซื้อแล้วแบบว่า ผิดผิดถูกถูกอีกต่างหากเสียตังค์2รอบ เยอะกว่าเดิม แทนว่าจะได้ลดก็ราคาเต็มค่ะ เป็นอะไรที่ เรียกว่าเมาอยู่ เมา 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 แล้วก็เมาเมาไม่สามารถจะเปรียบเปรยเป็นอะไรได้ วันนี้รู้สึกเมาเมานะคะ อากาศไม่ค่อยดี แล้วก็ Steam Pack เช่นเดิมค่ะ มี Watch Watch ก็คือเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Community ยังไม่เปิด ที่มาเปลี่ยนก็คือปกติเวลาคลิกเข้าไปเพื่อจะหา Quest นะคะ หน้านี้เปลี่ยนเต็มๆ ซึ่งโปรไฟล์ของเราเนี่ย มันจะบ่งบอก most player in this region ก็คือบ่งบอกว่าตัวของเราเนี่ยนะคะ ชอบเล่นตัวไหนเยอะที่สุด ก็จะมีบันทึกไว้ คือสำหรับดิฉัน ฉันชอบเล่น Kerrigan ที่สุดก็เล่นไปทั้งหมด 128 เกม Nova ก็ 115 เกม แล้วก็ Jaina 89 เกมนะคะสำหรับดิฉันเองนะคะ มันก็จะบ่งบอกเป็นกราฟขึ้นมาว่าอะไรยังไงนะ Versus บวก AI Ranked Play อยู่อันดับที่ 49 นั่นเองนะคะ ตกมา 1 อันดับพอเล่นไป 5 เกม แล้วก็ lag ทุกเกมเลย ไม่สามารถเล่นได้อีก เพราะว่ามันโอนไปใน map Sky Temple คืออียิปต์ ทะเลทรายนั่นเอง แล้วมัน lag นะคะดิฉันก็เล่นเล่นผิดๆถูกๆก็ชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 นั่นเอง ต่อมาเป็น Playing Progressor นะคะ ก็คือแปลว่าทำ goal ได้เท่าไหร่ Reward อะไรยังไงนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเลเวลที่ 40 มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก Congratulations you unlock access to Team League of Matching ก็คืออาจจะเล่นประมาณว่า สร้างทีมที่เราเล่นกับเพื่อน แล้วก็สร้างเป็นชื่อทีมขึ้นมาแล้วก็เข้าไปเล่น ก็คือเราได้ unlock อันนั้นนั่นเองนะคะ ที่มีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มี Hero Collection นะคะ ก็มีประกายทองวิบวิบวับวับอะไรอย่างนี้ปิ๊งปิ๊งก็สวยขึ้นนั่นเอง เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือมีตัวที่เป็น Master Skin ที่ปลดล็อกแล้วคือ Level 10 แล้วนะคะ ประมาณ 10 ตัวนั่นเอง นอกนั้นก็ 8 8 7 7 6 6 5 5 4 4 3 2 1 1 แล้วก็นั่นเองเมอร์กี้ที่ฉันยังไม่ได้เล่น แล้วก็ Last Fighter อันล่าสุดนะคะ ก็เป็น Match History ก็โอ้มี win มี loss ใช่ไหมคะ มี win 2 เกม Cooperative Mode นะคะ แล้วก็ Unlock เพราะว่าดิฉันรู้สึกว่า ไปเล่นไทคัสมั้งแล้วมันเนี่ย มันแพ้ตลอดอะแพ้ 5 เกมติดอะก็เลยแบบว่าเออไม่ไหวแล้ว เจอแต่อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ ก็ไปเล่นกับ bot แม่งเลยนะ เวลา win ก็ win ต่อกัน เวลา loss ก็สมมติจะ win win แล้วก็ loss loss แล้วก็ win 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 แล้วก็ loss loss อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นหน้าใหม่ที่บ่งบอกว่าเราแพ้หรือชนะอะไรก็ตาม ก็จะบ่งบอกอย่างนี้เช่นกันนะคะ Smart Tactics ก็คือจะบ่งบอกอีกเช่นกันว่า map อะไรที่ดิฉันแพ้แล้วก็ชนะเยอะที่สุด ส่วนมากดิฉันจะชนะ Garden Terror เพราะดิฉันชอบไปลักขโมย Merc เขานั่นเองเวลาเล่น Specialist นะคะ แล้วก็ Dragon Try ก็แพ้บ้างชนะบ้างคือชนะ 138 นะคะ แล้วก็แพ้ 54 แล้วที่รู้สึกว่าจะแพ้เยอะที่สุด ก็จะนี้นั่นเองเป็น map ใหม่นะคะ แพ้เยอะที่สุดคือแพ้ 23 ครั้ง ชนะแค่ 21 ครั้ง คือแพ้เกือบครึ่งอะแพ้ครึ่งหนึ่งอะก็คือมัน lag นั่นเองสำหรับ Mac ค่ะ คนที่เล่น Mac ก็จะเข้าไปอยู่ในเพจใหม่ๆ ก็จะรู้เลยว่าเขามาบ่นกันว่าSky Temple มันจะมีบั๊กหรือว่าบางอย่างที่ทำให้มันเล่นใน Mac แล้วมันจะ lag lag แบบ lag มาก ค่า Network Strict 10 15 อย่างเงี้ย เล่นไม่ได้มันกระตุกนะคะ ส่วน Portrait Portrait ก็คือเนี่ย ตัวที่เราสามารถเปลี่ยนได้ มันก็จะเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ ไว้โชว์ชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเอง ซึ่งจะมีอัลฟานะคะอัลฟาดิฉันก็จะได้มา 2 อันนะ แล้วก็มีเบต้าก็คือได้มาเช่นกัน ส่วนฉันก็ลงไปอัลต้าแล้วก็มีอันนี้นะคะของ BlizzCon ปี 2014 ก็คือรู้สึกจะเสียตังค์ไป 39 ยูโรหรืออะไรนี่แหละค่ะ ก็จะได้มาตัวหนึ่ง แล้วก็จะได้นี่มาเช่นกันอ่ะฮะอ่ะจบแล้ว ก็ต่อมาก็คือที่มีเปลี่ยนที่เห็นชัดเลยก็คือมีปุ่มนี้นะคะ มองที่ลูกศร ปุ่มท้ายสุดอาร์เจรีจึ๊กจึ๊กนี่เองข้างเลข8นี่นะคะ เป็นตัว quest ซึ่งปกติ quest จะไปอยู่ตรงนี้ ซึ่งได้ย้ายมาตรงนี้แล้วจะได้เห็นชัดๆคือ quest ก็จะสะสมได้3 quest เหมือนเดิมนะฮะสะสมได้3 quest เหมือนเดิม แล้วก็เคลียร์รู้สึกว่า quest อันเก่าเดี๋ยวฉันเหลืออยู่อันหนึ่งไม่เสร็จ แล้วเขาก็เคลียร์ไปหมดเลย หายวับไปเลยรายกาก็คือ quest ใหม่คือเล่นทั้งหมด 8 เกมนั่นเอง มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะสำหรับเรา ถ้าเราไม่รู้ว่าฮีโร่ตัวนั้นนะคะ เป็นสายอะไรนะ เราไม่รู้ว่าฮีโร่ตัวนั้นเป็นสายอะไร ถ้าไปกด All Role นี้นะคะ แล้วก็จะมีบ่งบอกเลยว่าเป็น Warrior Assassin Support Specialist นะ แล้วเมื่อเรากดเข้าไป มันจะมีบ่งบอก เลยว่า
What is it you wish, friend?
ฮีโร่ตัวนี้มาจากเรื่องอะไร หรือว่าเกมอะไร นี่คือ World of Warcraft logo นั่นเอง สมมติว่ามี quest บอกให้ไปเล่น World of Warcraft ก็กดไปตามฮีโร่นะคะ เราก็จะรู้ แล้วก็อย่างเช่น เราก็จะมี Asmodan Asmodan ก็จะมี Diablo ขึ้นมา
Where do our enemies hide?
เช่นกัน ก็ถ้าเกิดมี quest เช่นนั้นก็บ่งบอก ก็ตรงไปเลย สมมุติว่าเราไม่รู้นะคะ แล้วก็ The Last Viking
Hail, mighty keyboard warrior!
เป็นอะไรที่แบบว่าดึกดำบรรพ์มากดิฉันไม่รู้จักบอกตรงๆนะคะ แต่ก็ มีเช่นกันเพิ่มเข้ามาเป็นฮีโร่เก่าแก่ของ Blizzard นั่นเอง แล้วก็มีอีกอันนึงคือเช่นStarCraft ก็ไปนี้ค่ะ Thai Cast ก็จะมี นี่ขึ้นมาเช่นกันเป็นโลโก้ คือง่ายๆ เวลา quest ขึ้นมาเนี่ยก็ ไปดูไปศึกษาเอาเราก็จะรู้นะคะว่า ฮีโร่พวกนี้มาจากไหน นั่นเอง ก็เท่าที่มองรวมๆก็เปลี่ยนประมาณเท่านี้ค่ะ ก็เลย ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการเล่นเพจใหม่นะคะ แล้วก็ อยากให้ดิฉันทำคลิปหรือว่า อยากให้ดิฉันเล่นตัวไหนพิเศษก็ บ่งบอกกันได้นะคะ แล้วก็ ดิฉันจะได้จัดให้ตามศรัทธานะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย